ตามคำเรียกร้องนะคะ มาค่ะ จะมาบอกว่าออเดอร์เมื่อวานที่ 1,500,000 บาทนะคะ ได้มายังไงเนาะ แล้วมีแนวความคิดอะไรบ้าง ทำไม ครูถึงเลือกที่จะ buy แล้วก็ถือออเดอร์ตรงนี้นะคะหนึ่งเลยค่ะ ทุกอย่างเกิดมาจากการวางแผนอย่างดี ทุกอย่างเกิดจากการรอคอยนะคะ เนื่องด้วยเราจะเห็นว่ากราฟเนี่ย วันเมื่อวานเนาะมาลงมาถึงบริเวณแนวรับตรงนี้นะคะ อ่ะดูซ้ายมือสิ มีไหม มีอะไร support ไหม โอเค ไม่แปลกเลยนะคะที่กราฟเขาเนี่ยจะขึ้นไปก่อน พอหลังจากที่เขาขึ้นไปก่อนเนี่ยเนาะดันราคากลับขึ้นไป แล้วจะลงกลับมา retest นี่ก็คือเป็นการ retest ใน time frame day นะคะ พอเขา retest เนี่ยครั้งที่2เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ลงมาลึกถึงตรงนี้ แต่ มันลงมาถึงตรงนี้ค่ะ ถึงตรงนี้ เห็นไหม นี่คือจุดสัมผัสของปลายไส้หรือเนื้อเทียนใน time frame ใหญ่ หลายๆคนมองว่าเฮ้ยกราฟเนี่ยมันจะอาจจะลงนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ แต่กราฟมันจะไม่สามารถลงได้ ถ้าหากเหตุปัจจัย นั้นมันมาเจอบริเวณราคาแนวรับโซนใหญ่ๆ ซึ่งหนูจะเรียกเขาว่าโซนแนวรับสำคัญ เพราะว่าอะไร เพราะว่า เส้นนี้ค่ะ ตรงกับแนวรับ day ใช่ไหม แล้วก็ยังตรงกับแนวรับที่เป็นแนวรับของ week คำว่าแนวรับสำคัญเนี่ย เขาจะมีการซ้อนกันอยู่ประมาณ2 time frame เป็นต้นไป ยิ่งซ้อนเยอะเท่าไหร่ ยิ่งมีความแข็งแรงมากเท่านั้นนะคะอ่ะ จบแล้วนะ ดูที่ day ไปแล้วนะคะ ทีนี้มาขยายความเรื่องของจุดเข้าออเดอร์ เมื่อวานกราฟอะค่ะ มีการลงมาเนาะ ลงมาเคลียร์ราคาของคนที่ได้ไม้ buy ขึ้นไปตั้งแต่ของเมื่อวันพฤหัสใช่ไหมขึ้นไปเห็นไหมแล้วก็ลงมา ที่แรกเราคาดการราคา 50% เอาไว้ตามแผนประมาณ 19 3195 ประมาณนี้ นะคะ แล้วเขาก็เลือกลงต่อเพราะว่า พ่อใหญ่ทรัมป์นะคะ ไปคุยกัน เรื่องของลดมาตรการภาษีอะไรก็ตามของเขาเนาะ แล้วเราก็เลยรอดูสถานการณ์ก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะ รอเขาเบรกนะคะ ทีเนี้ยตอนนั้นอ่ะมันยังไม่เห็นหรอกใน time frame H4 แต่เดี๋ยวจะพาย่อยไปดูใน time frame H1 นะ ที่ถึงบอกว่า ราคาเนี้ย นะคะหนึ่งแหละมี2โซนราคาให้เล่นก็คือตรงนี้ กับตรงนี้ เห็นไหมว่าเราไม่จำเป็นต้องรีบนะคะ เขามีการแทงไส้ออกไปถึง2รอบ เพื่อไป retest ใน time frame เล็กๆ อ่ะ มันจะอยู่แนวรับกรอบ 60 นี่แหละ 3160 นะคะ จะเห็นได้ว่าเนี่ยเขาอะทำไส้เทียน เห็นไหม เขาทำไส้เทียนออกมา แต่ไส้เทียนมันไม่หลุดไส้เก่าที่มันลงมาเบรกรอบแรก นี่คือการเทรดด้วย rejection หรือการปฏิเสธราคาอย่างรุนแรงในโซน แล้วมันเป็นแนวรับใน time frame H1 ก่อนจะมาเป็นรับเขาเคยเป็นต้านมาก่อนเห็นไหม เราต้องพยายาม research ซ้ายมือไปเรื่อยๆค่ะทุกคน ไม่งั้นเราจะไม่เห็นการเดินทางในอดีตของเขานะคะ จังหวะแรกรอก่อนค่ะ รอให้เขาเกิดการ rejection ก่อน เห็นไหม ตามด้วย step แท่งเทียนนะ ใหญ่ยาว อ่อนแรง reject เปลี่ยนสี แล้วแท่งนี้ก็คือการ retest ของ H1 ทีเนี้ยไปย่อยดูจุดเข้ากันต่อ ใน time frame M5 จะเห็นได้ว่าเมื่อวานนะคะราคาเนาะกราฟเนี่ยเขาวิ่งลงมาแบบริบขาดเลยนะ ไม่เบรกเลยนะคะ ในกรณีที่เขาไม่เบรกเราอย่าเอาเรือไปขวางเขา อย่าไปแกว่งหน้าหาเท้าใครนะคะทุกคน เห็นไหมว่าการเบรกแค่นี้มันเบรกไม่อยู่ทำไมถึงต้องย้ำว่าทุกคนรอดูก่อนนะว่า time frame M5 มันสามารถยืนได้ไหม แล้วยืนก็บอกแล้วว่ามันจะต้องมี step การยืนอย่างน้อยเนี่ย 4-10 แท่งเทียนให้เราเห็นก่อน เห็นไหมคะ แล้วต้องเกิดการ retest ให้ดู ถ้าเราเข้าตั้งแต่ตรงนี้ อ่ะ เขาทำราคาหลอกเราได้สวยมาก บริเวณราคาตรงนี้ค่ะ เขามีการยืนย่ำอยู่กับที่ เขามีการยืนย่ำอยู่กับที่ตรงนี้ หลายๆคนก็อาจจะ เอ้ย เบรกหรือเปล่า เราจะเข้าตรงนี้ได้หรือเปล่าใช่ไหมคะ เขายืนได้ก็จริงในบริเวณราคานี้ แต่เขาอะไร ขึ้นไป retest ไม่ผ่าน เขาขึ้นไป retest ไม่ผ่านค่ะ แล้วไหลลงต่อ ในลักษณะของการที่เขาทำแท่งเทียนชุดเนี้ย มันบ่งบอกว่า เฮ้ย นักลงทุนยังไม่ให้ความเชื่อมั่นในการที่จะให้ทองคำขึ้นต่อใช่ไหม เขามีการขึ้นไป ขึ้นไป ทำแบบนี้ นั่นก็คือการ sideway ใช่ไหมคะ นั่นก็คือการ sideway แล้วเลือกที่จะลงต่อ แต่จุดตัดสินใจของหนู ถ้าเขาไม่ retest หนูไม่เข้าเด็ดขาด แล้วก็เป็นอย่างที่เราคาดว่าซะด้วย หลังจากนั้นค่ะ เรารอก่อนค่ะ เรารอให้เขาทำหน้าที่ของเขาให้เสร็จ ปล่อยค่ะ ไม่ว่าเขาจะทำอะไร ปล่อยเขาวิ่งไปก่อน ใช่ไหม ปล่อยเขาวิ่งไปก่อน นี่คือชุดแรกนะคะ ที่เขามาถึง อันเนี้ยไม่ได้เข้า ไม่ได้เข้า เพราะว่าก็ไม่ชัวร์เนาะ จะเบรกไม่เบรก แต่จุดไฮไลท์ก็คือจุดเข้าวันนั้น เมื่อวานนี้ก็คือชุดนี้นะคะ ย้ายมาดูชุดนี้กันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง เราจะเห็นได้ว่ากราฟเนี่ยมันมีการขึ้นไปโดยแท่งชั่วโมงก่อนเนาะ อันเนี้ยมันเป็นแท่งชั่วโมง แล้วเราเนี่ยปล่อยให้เขาขึ้นไปเลยนะคะ ขึ้นไปก่อน ขึ้นไปก่อน แล้วก็รอเขาย้อนกลับลงมา ทีนี้เขาย้อนกลับลงมาค่ะ จุดที่เราดูว่าเขาย้อนมาเนี่ย มันต้องดูตรงไหนล่ะ ถึงมันจะสามารถมองการเบรกของเขาได้ ใช่ไหม เราก็มาตีเส้นรอเขาก่อนค่ะ ว่าอ๋อ เนี่ย โซนเนี้ย ซ้ายมือเนี่ย มันเคยเป็นปลายไส้เก่าของเขาบริเวณราคากรอบ 3170 ใช่ไหม เมื่อวานนะคะ ตรรกะแนวความคิดของหนูเนี่ย หนูคือตีเส้นรอเขาไว้ที่กรอบ 3170 ซึ่งมันเป็นแนวรับ time frame H1 ด้วยนะ ถ้าเราไปดูกราฟนะคะ ย้อนกลับไปหมุนกราฟตามจะเห็น ทีนี้ค่ะ เราอ่ะค่อยๆรอนะคะ รอให้สัญญาณแท่งเทียนบอกเราก่อน ช็อตนี้นะคะ เข้าด้วย time frame M5 แล้วก็ M1 เนื่องด้วยว่ากราฟอะค่ะ เขาไหลลงมาเนาะ จากชุดเนี้ยที่เขาขึ้นไป แล้วเขามีการย่อกลับลงมา เราก็เลยวางแผนในการออกออเดอร์ เนื่องจากว่าเราเข้าไม่ทันค่ะ โซนเนี้ยหนูจะไม่ได้เข้าจังหวะแรกอยู่แล้ว อันนี้คือโซนหนึ่ง หนูไม่ได้เข้าโซนหนึ่งอยู่แล้ว เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่าเขาจะเบรกหรือยัง แล้วทีเนี้ยมันมาปุ๊บอย่างเงี้ย มันก็เข้าไม่ทันแล้วใช่ไหม เราก็เข้าไม่ทันแล้ว สิ่งที่เรารอได้นะคะ เรามารอเข้าจังหวะย่อตัวของเขาก็คือ retest นั่นเอง ถามแบบว่าแบบเนี้ย retest ไหม อันเนี้ยมันไม่ได้เรียกว่าการ retest มันเรียกว่าเป็นการยืนแล้วก็ส่งต่อกันขึ้นไปเท่านั้นเอง แต่การ retest อ่ะมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ ขึ้นทำ high ก่อน หลังจากนั้นย่อตัวลงมา แล้วสร้าง high ใหม่ขึ้นไป นี่คือ key ของการ retest จะเห็นได้ว่าตรงนี้เป็นจังหวะที่ 1 อันนี้ก็จะเป็นจังหวะที่ 2 ใช่ไหม เห็นไหมคะ นี่คือตามรูปแบบของฝั่ง buy รูปแบบที่ 2 เนาะ แล้วจุดตัดสินใจในการเข้าออเดอร์ เนื่องด้วยว่ากราฟเนี่ยเขามีการปฏิเสธราคาก็คือแท่งนี้ท่องนะ ใหญ่ยาวอ่อนแรงปฏิเสธราคาเปลี่ยนสี แล้ว point หลักๆเลยก็คือตรงนี้ค่ะ การยืนของแท่งเทียน เห็นไหม ย้อนกลับไปดูซ้ายมือได้ว่าเขายืนตรงนี้ ใช่ไหมคะ แล้วเขายืนกี่แท่ง 1 2 3 4 นะคะ 4 แท่ง หนูตัดสินใจเข้าออเดอร์ตั้งแต่แท่งที่ 4 แล้ว SL หนูเนี่ยประมาณนี้ค่ะ 200 จุดห่างจากกรอบ SL จำได้เมื่อวานเนี้ยตั้งอยู่ที่ 3170 ประมาณนี้ 3170 ที่ตั้งไว้อะค่ะ นี่คือ key ของการเข้าออเดอร์ แล้วทำไมถือต่อล่ะครู ทำไมครูถึงกล้าถือต่อ เฮ้ย มันมีอะไรทำไมถึงให้ตัดสินใจแบบนั้น ใช่ไหมคะ จุดตัดสินใจที่ทำให้ถือต่อได้นะคะ เข้าด้วยกรอบแล้วเราก็จะถือตามรอบ sig แล้วค่ะ มันก็เกิด sig จริงๆ ก็คือกราฟมันเป็น sideway อยู่ในกล่องนี้ใช่ไหม sideway ในกล่องนี้ค่ะ แล้วแท่งนี้กลายเป็น sig buy ที่แท้จริง เห็นไหม เราไม่ต้องรีบเข้าเลยตั้งแต่แท่งนี้แท่งนี้ ถึงแม้เรารู้ว่าเขาจะเบรกอยู่แล้ว เขาเบรกแล้ว แล้วเขาไม่ทำ high หรือไม่ทำ low ที่ต่ำลงใน time frame ใหญ่ๆ นั่นมองว่าเขาอาจจะมีการกลับตัวได้ แล้วย่อยไปดูอีกทีหนึ่ง ไปหา time frame ที่ใหญ่กว่าก็คือ time frame H4 จะเห็นได้ว่า H4 มันก็ไม่ได้ทำ low ที่ต่ำลง ซึ่งมีโอกาสกลับตัวได้สูง นึกออกไหมคะ มีโอกาสกลับตัวได้สูง มันก็จะติดต้านตรงนี้นิดหน่อยกว่าจะขึ้นได้นะ ก็ถืออยู่ ที่จริงอ่ะเป้าหมาย TP ก็คือ 3,200 นะคะ แต่ไม่ไหวง่วงนอนก่อนนะคะ เลยขออนุญาตปิดที่ TP 3190 ตรงกับรอบของ TP Time Frame H1 ใช่ไหม sig อยู่นี่ ไส้หลัง sig 3180 นะคะ TP อยู่ที่ 3190 ออเดอร์นี้ใช้เวลาที่ 2 ชั่วโมงในการรอให้เขา เกิดเป็น sig เข้าได้กรอบถือตามรอบ sig นะคะ คือเข้าออเดอร์ตอน4 ทุ่มเนาะลุ้นนะคะ ลุ้นให้เขาเป็น sig ใน time frame H4 ด้วย พอเขาเลยจังหวะที่เราเข้าเนาะ คือมันพ้น 75 ได้เนี่ย กันหน้าทุนแล้วก็ถือต่อเลยนะคะ ฝึกบริหารหัวใจแล้วก็ฝึกการทำซ้ำแบบเนี้ย มันก็เลยเป็นผลลัพธ์ที่ทำให้เราอะค่ะ กล้าที่จะเข้าออเดอร์นะคะ แล้วเรารู้ระยะการวิ่งของเขาเนี่ยว่าเขาจะสามารถวิ่งได้ถึงไหน ยิ่งถ้าเราเทรด time frame ใหญ่ เราจะยิ่งเห็น position เห็นความกว้างของราคา จังหวะเก็บทำกำไรได้เยอะมากขึ้นนะคะ